มันก็น่าสลดสังเวชต่อสังคมสุดท้ายแล้วจะไม่มีใครกล้าแสดงความเห็นอะไรในโลกนี้อีกเลย จะไม่มีคนประเภทกูเนี่ยขึ้นมาต่อต้านกับความเห็นผิดในโลก ที่จะมาต่อสู้กับความงมงายไร้สาระปัญญาอ่อน กูบอกให้หมดจากกูไปก็ไม่มีใครกล้าทำอีกแล้วเพราะเขาจะเห็นกูเป็นตัวอย่างว่าเวลาใครทำตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วโต้แย้งกับหลักความเห็นผิดหลักไสยศาสตร์ในโลก เขาจะเห็นว่าต้องรับผลของการกระทำนั้นยังไง สุดท้ายแล้วจะไม่มีใครกล้าทำ ไม่มี จะไม่มีใครกล้าทำจริงจังแบบนี้อีกเลย มันจะหมด มันจะไม่มีใครกล้าทำ กูก็ทำได้เท่าที่กูทำได้ วันหนึ่งกูเหนื่อยล้ามากกูก็ทำไม่ไหวเหมือนกัน สุดท้ายแล้วมันก็ต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อม กูก็เสื่อม เออ ร่างกายกูก็เสื่อมทุกอย่างกูก็เสื่อมเสื่อมของกูคือเสื่อมจากการสอนแบบนี้กูวิเวกหลีกเล้นหนีเข้าป่าเข้าเขาดีกว่า กูเหนื่อย กูไปพักสงบดีกว่า